쿠키들이 공연장을 꽉 채워주셨어요.
우리가 서로 만난 건 기적이 아닐까요?
정말 보고 싶었습니다.
공연하기 너무 좋은 곳이네요.
제 모든 힘을 다해서 노래할게요.
가볼까요?
See ya in Cookie Run Kingdom.
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cookie Run Kingdom ที่จะมามีเพลงแบบว่าของวง BTS มาเลยเว้ยแต่ด้วยความที่แบบมันติดลิขสิทธิ์ก็เลยแบบว่าตัดส่วนนั้นออกไป เรามาดูกันว่ามันอัปเดตอะไรมาบ้าง ซึ่งให้นี่เรามาฟรีด้วยแต่ 5,000 เรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะมีอะไร เข้าไปที่หน้ากิจกรรม ไอ้โอ้กิจกรรมบานมากทุกคน เรามาเริ่มกันโดยที่แบบว่ากาชากันดีกว่า อันนี้จะเป็นเรื่องนะอันนี้ข้ามในเรื่องไม่ได้อ่าน ผมเป็นคนไม่ชอบในเรื่องโอ้โหโอ้ยอยากได้เวทีทุกคน มันรับของก่อน เราจะรับไอ้ตรงเอ็มเป็นแท่งไฟของ BTS นั่นเอง จะเอาไปสุ่มเหมือนกันทุกคน เราหาที่สุ่มโอ้อ๋อนี่ไงนี่ไง โอ้ยสำหรับคนที่แบบว่าสายฟรีนี่อยู่ได้ยาวๆสุ่มได้ดูดีทุกคน บอกเลยสายฟรีอยู่ได้สายเติมก็อยู่ได้สำหรับคนที่แบบว่าอยากได้ครบทุกตัว ดูดินี่อะไรอ่ะมีแสดงโอ้ยยังได้อีก 5,000 ทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปสุ่มกันว่าเราจะได้ตัวได้ใครบ้างใน BTS นั่นนะทุกคนแป๊บนึงนะทุกคนบอกเลยทุกคน ใครนี่เป็นสาวก BTS นี่ห้ามพลาดนะ ตอนนี้เรามีอยู่แค่ 6,900 ทุกคน ดูซิว่าเราจะได้ใครบ้าง ซึ่งเราไม่รู้ว่ามีใครบ้างนะขอไปดูก่อนนี่เลยทุกคน โอ้ อะไรทุกคน โหเยอะมากอะ เฮ้ยมี โอ้ยมี skin ด้วย โอ้ยอยากได้สนาม โอ้ บอกเลยว่า เอาละ5 ครั้งเราสุ่มกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้หรือไม่ได้ ไป ไอ้สวยมากทุกคน โอ้ เฮ้ยโอ้ โอ้ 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 จุ จุ อีก2 ครั้ง จุกนะเมื่อกี้จุกนะ เอาอีกรอบ พอพอ โอ้ ได้กลัวจราจรมาทำไม ชะตา โอ้ย โอ้ จี๊ดอ่ะ โอ้ย เขาหมด ซึ่งเราจะมาสุ่มกัน สุ่ม อีกคนหนึ่งก็คือ ไม่ได้เก็บไว้ก่อนนี่เลย ชื่อว่าชา ชา อ่ะน่าจะชื่อชา เราเรียกนามว่าชาแล้วกัน เอาละอีก10 ครั้ง ปุ๊บ วันนี้มันอุ้ย ทำไมทีนี้ได้อะ ทีนี้ได้แต่ทำไม BTS เราไม่ได้เนี่ยเกลือมากเลยทุกคน วันนี้เราจะมาสุ่มกัน2ครั้งเอ้ย สุ่มกัน2ตัวคือตัวละครใหม่แล้วก็ BTS ซึ่ง BTS นี่เกลือมากแต่เดี๋ยวเราไปขอไปเก็บ
อย่าเพิ่งตกใจไปล่ะ มือค้อนหมาป่าครีมช็อกโก้มาแล้ว
เฮ้ย ทุกคน โอ้
ดุด้วยค้อนนี่สักหน่อยดีไหม
ทำไม เราได้นายเนี่ย ไม่อยากได้เลย โอ้ ดู ออกมาเร็วมากอะอะไรวะเนี่ย คือกุมขมับแล้ว เดี๋ยว เราขอไปเก็บเพิ่มก่อนนะทุกคนแล้วเรา อุ้ยดู เออซูมให้ทุกคนดูนี่เลยทุกคนดูดิ โอ้ย ตายให้หมด โอ้ my god เอาละโอ้ โอ้โอ้เฮ้ยมีรู้สกินเลยโอ้ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันค่ะ โอ้ยเสียงลง